ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหัวหมุด ปักทุกจุดหยุดเบาหวานนะครับ episode นี้ก็เป็น episode ที่ 7 แล้วนะครับ episode นี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องวงจรคุณภาพของน้ำตาลหล่อฮังก้วยนะครับ ตั้งแต่ ต้นทางวัตถุดิบการผลิตที่เมืองจีนจน ขนส่งมาจนถึงเมืองไทยนะครับ แล้วก็จนถึงมือผู้บริโภคเมืองไทย ครับว่าแต่ละจุดแต่ละช่วงมีการตรวจสอบคุณภาพอย่างไรบ้าง อย่างถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นผมแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมคนหัวหมุดนะครับ ผมไม่ใช่หมอ ผมไม่ใช่พยาบาล ผมไม่ใช่นักโภชนาการ ผมเป็นผู้ป่วยที่รอดจากการเสียชีวิต จากเบาหวานเฉียบพลันรุนแรงนะครับ ที่เลือดจะเป็นกรด แล้วก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ป๊อกเหนือเสียชีวิตไปเลย ครับ จุดที่สูงที่สุดที่ผมไปตรวจนะครับ ของน้ำตาลที่สูงที่สุดเนี่ยน้ำตาลสะสมในเม็ดเลือดนะครับ อยู่ที่ 16.1 ครับซึ่งคนปกติเนี่ยอยู่ที่แค่ 6 ครับ แล้วน้ำตาลที่หมอเขาเจาะ ดูเขาเจาะเช็คอีกทีนะซ้ำนะครับ เจาะจากนิ้วไปเนี่ยไปเช็คในเครื่องตรวจ น้ำตาลขึ้นไป 800 กว่า เกือบ 900 ครับ แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ขึ้นไป 1,581 ครับ ซึ่งค่าต่างๆมีสูงมาก หมอบอกว่าคุณสามารถที่จะ น็อกไปเลยป๊อก แล้วก็อาจจะเสียชีวิต ได้นะ อันตรายมาก ครับ แต่ภายใน 1 ปีนะครับ ผมก็รักษาแล้วก็ ทานทั้งยาแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นการควบคุมอาหารและการปฏิบัติตัว ซึ่งอยู่ใน episode ก่อนหน้านี้ครับ ไปหาดูได้นะครับ ว่าผมทำอย่างไรบ้าง ถึงหายจากการเป็นเบาหวานครับ วันนี้เราจะมาเน้นกันเรื่อง คุณภาพ วงจรคุณภาพของหล่อฮังก้วยว่าควรที่จะเป็นควรที่จะมีอะไรบ้าง ควรที่จะถูกรับรองคุณภาพอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อที่ผู้บริโภคเนี่ยจะได้ใช้ข้อมูลเหล่านี้ประกอบกับการตัดสินใจในการซื้อ เพราะว่า น้ำตาลหล่อฮังก้วยเนี่ย มีค่อนข้างเยอะในตลาด แล้วก็มีขายในหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ ช่องทางต่างๆ ครับ วันนี้ตัววงจรคุณภาพที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยก็จะได้เป็นข้อมูลของผู้บริโภคว่าควรที่จะดูอะไร ควรที่จะดูการรับรองคุณภาพส่วนไหนอย่างไรบ้าง เริ่มต้นเลยเนี่ยที่โรงงานจีนนะครับ ก็จะเอาวัตถุดิบนะครับ ก็คือหล่อฮังก้วย ครับ กับอีกอันหนึ่งก็คืออิลิทริทอลครับ เขาจะนำมาผสมกันนะครับ ส่วนใหญ่น้ำตาลหล่อฮังก้วยที่เราพูดถึงกันเนี่ยจะเป็นน้ำตาลหล่อฮังก้วยที่ผสมอิลิทริทอลเพื่อให้มันลดทอนความหวานของมันลงมาให้ใกล้เคียงกับน้ำตาลอ้อย ครับวัตถุดิบของ น้ำตาลหล่อฮังก้วยที่สกัดแบบ สกัดบริสุทธิ์นะครับ ก็จะมาถูกเจือปนเจือจางกับอิริทริทอลครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าน้ำตาลหล่อฮังก้วยคืออะไรน้ำตาลอิริทริทอลผมย้อนนิดนึงก็คือน้ำตาลหล่อฮังก้วยเนี่ยได้มาจากผลหล่อฮังก้วยนะครับ น้ำตาลจากผลหล่อฮังก้วย วิธีสกัดคล้ายๆกับน้ำตาลอ้อยเลยครับ เอาออกมาให้ได้น้ำตาลนะครับ แต่มันจะหวานมากกว่าน้ำตาลอ้อยถึง 200-300 เท่า 300 เท่าเลย ส่วนอิริทริออลเนี่ยเป็น by-product นะครับ เป็นน้ำตาลที่ได้จากการสกัดแอลกอฮอล์เอาแอลกอฮอล์ออกไปแล้วเหลือน้ำตาล ถ้านึกไม่ออกนึกถึงสาโทกระแช่ครับที่เราดูดแล้วมีเป็นเหล้าที่มีความหวาน ความหวานนั้นเนี่ยถูกดึงออกมา แล้วก็เรียกว่าน้ำตาลอิริทริออลทั้งสองอย่างนี้ไม่เพิ่มน้ำตาลในเส้นเลือดไม่ไปกระตุ้นอินซูลิน0แคลอรี่เหมือนกัน แต่ข้อเสียของอิริทริทอลเนี่ยมันมีความหวานเพียงแค่ 6-70% ของน้ำตาลอ้อยเองครับเขาเลยเอา2อย่างเนี่ยมาผสม เอาข้อดีข้อเด่นกับข้อด้อยเนี่ยมาผสมกัน ให้ได้น้ำตาลที่มีความคล้ายกับน้ำตาลอ้อยมากที่สุดหรือน้ำตาลหล่อฮังก้วยที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับ ครับจากโรงงานเนี่ยเราจะดูได้ยังไงว่า น้ำตาลที่เราจะซื้อในเมืองไทยเนี่ย มันมีคุณภาพไหมครับถ้าข้างซองนะครับมีผู้ผลิตเนี่ย ได้รับการ รับรองคุณภาพอย่างน้ำตาลหล่อฮังก้วยตราเบาๆนะครับ โรงงานที่ผลิตให้นะครับก็ได้รับ FDA หรืออย.ของอเมริกานะครับ approve ครับรับรองให้แล้วก็มีมาตรฐานอาหาร GMP นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ HACCP นะครับสำหรับอาหารฟู้ดครับแล้วก็มี ISO 2000 22,000 อันนี้เป็น ISO เฉพาะของอาหารนะครับแล้วก็มีอาหารฮาลาลอันนี้คือโรงงานของน้ำตาลเบาๆนะครับที่สั่งมา ครับทีนี้สินค้า เมื่อสั่งนะครับเราสั่งมาปุ๊บเนี่ยโรงงานเหล่านี้ก็จะมี cer ครับซึ่ง cer เหล่านี้ทางอย.ก็จะขอด้วยนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงตอนอย.นะครับ พอเราสั่งของปุ๊บทีนี้จะมีการส่งออกนอกประเทศและส่งมาประเทศไทยครับก็ พอจะส่งออกประเทศไทยนะครับก็จะมีหน่วยงานนี้นะครับหน่วยงานนี้เขาเรียกว่าถ้าเป็นเมืองไทยเรียกว่ากองด่านอย.ที่เมืองจีนก็เรียกกองด่านของเมืองจีนเหมือนกันนะครับเป็น Export FDA Custom เป็นศุลกากรที่ดูเรื่องการนำเข้าส่งออกอาหารโดยเฉพาะของเมืองจีนครับถ้าจะนำอาหารจากเมืองจีนออกอย่างถูกต้องเนี่ยต้องมีใบนะครับต้องมีกระบวนการนี้ก็คือ Export Commodity Inspection ก็คือการตรวจสอบคุณภาพของอาหารหรือ Commodity เนี่ย ครับว่า inspection ก็คือตรวจสอบว่ามีสเปคยังไงครับก็จะมีหน่วยงาน รับรองคุณภาพหน่วยงานตรวจสอบของกรมศุลกากรอีกทีหนึ่งถึงจะสามารถ export ออกมาได้ครับขึ้นรถขึ้นเรือมาที่เมืองไทยได้เอกสารตัวนี้สำคัญนะครับ เพราะว่า ต่อจากนั้นเนี่ยครับก็มีการส่งสินค้าเข้ามายังประเทศไทยนะครับพอมาถึงประเทศไทยปุ๊บเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับกองด่านอย.เนี่ยเขาจะถามนอกจากศุลกากรนะครับศุลกากรก็จะจัดการเรื่องพิกัดอัตราภาษีต่างๆแต่ไม่ได้เป็นคนตรวจสอบเรื่องคุณภาพอาหาร การรับรองอาหารต่างๆจะเป็นกองด่านของอย.นะครับกองด่านของอย.เนี่ยก็จะดูว่าที่ส่งมาเนี่ยมี import inspection commodity inspection ก็คือมีเอกสารใบนี้หรือเปล่าครับแล้วก็มีเอกสารรับรองคุณภาพอย่างเช่นน้ำตาลตาเบาๆเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนกับอย.ด้วย ISO 22000 นะครับเขาก็จะตรวจเอกสารว่าคุณมี Commodity แล้วนะคุณมี ISO 22000 แล้วครับก่อนหน้าที่จะ Import เข้ามาได้เนี่ย คน Import เนี่ยต้องเป็นคน Import ที่ได้รับการรับรองจากอย.ด้วยนะครับว่าสามารถที่จะนำอาหารเข้ามาในราชอาณาจักรได้และสามารถที่จะเก็บสินค้าเหล่านั้นเนี่ย ในราชอาณาจักรได้ครับก็จะได้ คือทางอย.จะมาตรวจสถานที่นะครับตรวจโกดังที่เก็บตรวจสถานที่ว่าเหมาะกับการเก็บอาหารไหมมีความสามารถมีศักยภาพในการ ที่จะนำของเข้ามาไหมแล้วถึงจะให้รับรองตัวผู้นำเข้านะครับแล้วก็จะได้ ID ครับน้ำตาลเบาๆเนี่ยได้ ID Importer ที่ 12-4-01268 นะครับอันนี้ก็เป็น ผู้นำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายอย.รับรองต่อจากนั้นเนี่ยมันมีการรับรองตัวผู้นำเข้าแล้วก็จะมีการรับรองผู้รับรองตัวสินค้าที่นำเข้าหรือตัวน้ำตาลหล่อฮังก้วยผสมอิริทริทอลนะครับการที่เราต้องเอาตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยไปขึ้นทะเบียนกับอย.ครับอย.ก็ จะ ขอมาตรฐานเหล่านี้นะครับแล้วก็มาตรวจสอบพร้อมกับตัวสินค้าแล้วก็ตรวจสอบพร้อมกับสูตรในการทำขึ้นมานะครับว่ามันน้ำตาลอิริทริทอลเท่าไหร่น้ำตาลหล่อฮังก้วยเท่าไหร่เพราะว่าอัตราส่วนที่ไม่เป็นพิษเนี่ยมันควรที่จะอยู่ที่99ต่อ1ก็คืออิริทริทอล99แล้วก็น้ำตาลหล่อฮังก้วย1มันจะไม่หวานเกินไปครับอันนั้นเราก็จดแจ้งแล้วก็บอกอย.ไว้ด้วยนะครับ ก็มีหลายๆที่ก็มีการขออย.แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจดแจ้งอะไรกันหรือเปล่าต้องดูข้างซองนะครับบางที่จะมีบอกบางที่จะไม่มีบอกครับ ทีนี้ อันนี้ก็เป็นกระบวนการอย่างถูกต้องเลยนะครับโรงงานได้รับโรงงานมีวัตถุดิบที่เข้าเนี่ยก็จะมีทางโรงงานเนี่ยก็จะตรวจสอบวัตถุดิบตรงนี้ก็จะมีใบ cer เหมือนกันก่อนที่จะเข้ากระบวนการผลิตผสม erythritol กับน้ำตาลหล่อฮังก้วยก็ต้องมีมาตรฐานการรับรองเหล่านี้นะครับ ต่อจากนั้น ทาง จะนำออกจะส่งออกก็ต้องดู ISO 22000 อีกทีและทำ commodity แต่อาจจะมีบางคนมีบางเจ้า ที่มีความสามารถในการนำเข้าได้หลายวิธีนะครับประเทศไทยมีนำการนำเข้าได้หลายวิธีครับเขาอาจจะมี ความสามารถในการอาจจะมีสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆซึ่งผมไม่ทราบนะครับก็จะข้าม ขั้นตอน การตรวจสอบ commodity คืออาหารก่อนออกจากประเทศจีนก็คือไม่ต้องใช้แบบนี้เลย โรงงานทำเสร็จปุ๊บขนไปที่โกดังขนส่ง ของตัวแทนไทย เป็นเอเจนต์อยู่ที่เมืองจีนนะครับเป็นของไทยครับแล้วเขาก็จะปิดตู้ส่งมาเลยครับปิดตู้ส่งมาเลยแล้วเขาก็ไม่ตรวจ ตัว commodity ตอนเข้านะครับแล้วก็อาจจะไม่ตรวจเรื่องของ ISO ส่วน2ส่วนนี้นะครับบางอันอาจจะมีอย.ไปขออย.ไว้แล้วก็นำมาขายซึ่งตรงนี้ค่อนข้างจะซีเรียสมากว่าถ้าเกิดไม่ได้ตรวจตั้งแต่ออกเนี่ยก็คือกระบวนการวงจรคุณภาพช่วงนี้จะหายไปเลย ครับซึ่งมันคุณภาพของอาจจะใช้ได้แต่มันไม่ได้รับการตรวจครับเนื่องจากว่าคนขายในเมืองไทยเนี่ยนะครับขายน้ำตาลหล่อฮังก้วยเนี่ย มีค่อนข้างมากแล้วก็มีหลายช่องทางโดยเฉพาะทางออนไลน์เนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของผู้บริโภคซึ่งต้องตรวจสอบคุณภาพแล้ววงจรนี้จะเป็นเครื่องมือให้ความรู้กับผู้บริโภคให้ไปดูข้างซองและไปดูแต่ละหรือจะขอเอกสารอะไรต่างๆเพื่อที่จะยืนยันได้ว่า มั่นใจได้ว่า น้ำตาลหล่อฮังก้วยเนี่ยสามารถนำมาบริโภค แล้ว ไม่มีน้ำตาล ไม่เพิ่มค่าน้ำตาลในเลือดไม่กระตุ้นอินซูลินแล้วก็มีคุณภาพจริงๆกันนะครับอันนี้ก็เป็นวงจรคุณภาพของน้ำตาลหล่อฮังก้วยตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับ ถ้าเกิดมีทั้งครบทั้งหมดเนี่ยก็คือครบวงจรถูกต้องตามกฎหมายตามระเบียบทุกอย่างตั้งแต่ประเทศจีนถึงประเทศไทยเลยนะครับ ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ติดตามช่องคนหัวหมุดควักทุกจุดหยุดเบาหวานด้วยนะครับมีช่องทางที่จะ ติดตามเราได้ก็คือเรามีเว็บไซต์ เรามีเพจ Facebook นะครับคนหัวหมุดหยุดเบาหวานไป search ได้เลยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไปให้คนที่คุณรัก เพื่อที่จะ ไม่มาเป็นเบาหวานอย่างผมแล้วก็จะอยู่ห่างไกลเบาหวานรู้เท่าทันของน้ำตาล ว่าควรจะบริโภคแบบไหนครับมีช่อง Facebook เพจ Facebook นะครับแล้วก็มีกลุ่มของ Facebook เหมือนกันนะครับ กลุ่มของ Facebook เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนหัวหมุดช่วยเราร่วมมือช่วยกันหยุดเบาหวานครับแต่เข้ามาที่เพจเนี่ยครับก็จะมีข้อมูลต่างๆความรู้ต่างๆรวมถึงเมนูอาหารซึ่งเราต่อจากนี้เราจะเน้นทำอาหารครับทำหลายๆเมนูขึ้นไปเลยเพราะเราจะไม่มาสอนว่าคุณควรกินอะไรคุณควรกินผักคุณควรกินนู่นกินนี่แบบที่นักโภชนาการหรือคุณหมอบอกแต่เราจะทำให้ดูแล้วก็ กินตามได้เลยนะครับแล้วมันอาหารเหล่านี้มันจะมากระตุ้น ตัวมันจะเปลี่ยนเป็นตัวเป็นแป้งเป็นน้ำตาล น้อยมากครับ สิ่งที่ทำเป็นอาหารทดแทนเนี่ยเราสามารถที่กินได้อย่างมีความสุขยังมีรสหวานยังมีรสชาติ อย่าง เราพอใจนะครับไม่ต้องฝืนอดหรือแบบฝืนกินมากครับตรงนั้นก็จะทำ ตอนนี้ก็ทำขึ้นไป2เมนูแล้วนะครับเดี๋ยวจะ รีบทยอยนำ ทำขึ้นไปหลายๆเมนู ครับ แล้วก็มีฝากด้วยนะครับเพราะว่า ฝากน้ำตาลหล่อฮังก้วยตราเบาๆนะครับเพราะว่าจะไม่มีคลิปดีๆแล้วจะไม่มีแรงทำ คลิปดีๆเหล่านี้ออกมาถ้า ไม่มีลูกเพจช่วยกันสนับสนุนสินค้า น้ำตาลหล่อฮังก้วยตราเบาๆครับก็ต้องขอบคุณ ท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับสำหรับ episode ที่7ครับเจอกันอีก episode ที่8นะครับ episode ที่8เนี่ยจะเป็นเรื่องการเลือกน้ำตาลหล่อฮังก้วยเลย ผมมีจะเอาตัวอย่างแต่ละประเภทแต่ละสีแต่ละอย่างหรือว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ผสมอยู่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างแล้วควรจะเลือกอย่างไรบ้างครับจะได้รู้ว่าน้ำตาลบางท่านเนี่ยอาจจะซื้อน้ำตาลหล่อฮังก้วยทานเองอยู่แล้วจะได้รู้ว่าน้ำตาลที่ท่านทานอยู่น่ะมีเปอร์เซ็นต์ของหล่อฮังก้วยเท่าไหร่ erythritol อยู่เท่าไหร่แล้วมีการตรวจสอบคุณภาพไหมหรืออะไรไหมครับ ก็ episode หน้าก็จะเจาะลึกนะครับ episode นี้ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งนะครับคนหัวหมุดปักทุกจุดหยุดเบาหวาน